สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผม อาจารย์มงคลศิลป์สุขเฉลิมศรีครับ ในวันนี้ผมจะมาขอนำเสนอ ในเรื่องของชื่อต้องห้ามสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ มีชื่อประเภทนี้แล้วมักจะมี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ชื่อของคุณสุภาพสตรี ที่ แปลเป็นเลขศาสตร์ออกมาแล้วได้เลข16 17 18 19 และ 20 นะครับมักจะเป็นปัญหา กับคุณสุภาพสตรีมักจะสร้างปัญหาในเรื่องของอะไร มักจะสร้างปัญหาในเรื่องของความรักครับทุกรูปแบบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตั้งแต่เป็นกำพร้านะครับ ไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะครับเป็นม่าย แต่งงานช้าหรือไม่ได้แต่งงานนะครับกินน้ำใต้ศอกนะ มีแฟนที่มีตำหนิหรือไม่มีความสุขในเรื่องของชีวิตครอบครัว นะครับคือเลขที่ ได้ออกมาในส่วนของชื่อที่ตกเป็นเลขศาสตร์เหล่านี้ มักจะสร้างปัญหาให้กับคุณสุภาพสตรีทุกท่านในลักษณะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ จะมีชื่ออะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างให้ดู เป็นตัวอย่างก่อนนะครับว่าชื่อดังต่อไปนี้นะครับมีแนวโน้ม เสี่ยงสูงนะครับในเรื่องของหลักสถิติเองในเรื่องของเลขศาสตร์เองซึ่งมักจะมีปัญหาเกิดขึ้น กับคนที่ใช้ชื่อประเภทนี้ เชิญชมกันนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอย่างนะครับ ชื่อต้องห้ามของผู้หญิง ที่มีชื่อเลขบวกกันแล้วได้เลขประเภทนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของ ความรักเสมอนะครับ ได้กับเลข16 17 18 19 20นะครับ มาดูเลข16กันก่อนนะครับชื่อที่ตกเลขศาสตร์ได้เลข16นะครับก็คือ1บวก6เลข1เป็นธาตุไฟเลข6เป็นธาตุน้ำคู่ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับตกเรื่องของพระเสาร์คือความลำบากนะครับก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้นั่นเอง นะครับมีปัญหาเรื่องของเป็นแม่ม่ายอะไรประมาณนั้น นะครับได้แก่ชื่ออะไรบ้างเราไปดู นะครับมีชื่อขวัญ จิรภา ชลดาชลิตา ชุติมา ภาวิตา มัทุรดา มัทนา วิรดา ปิยดา สรุตา รวิภา มนรดา รติกร ยานิดา กุสุมา ปานชนก ภาวดีนะครับอันนี้คือชื่อที่ตกเลข16นะครับ ต่อไปตัวอย่างชื่อที่ตกเลข17นะครับ1กับ7นะครับคู่ธาตุไฟนะฮะ คู่ธาตุไฟ1ก็เป็นไฟ7ก็เป็นไฟนะครับตกบวกกันแล้วตก8นะครับเลข17เนี่ยจะมีอารมณ์ที่แปลกกว่าคนอื่นเล็กน้อยก็คือในเรื่องของ ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมักจะมีอารมณ์ที่รุนแรงหรือว่าจะต้องแบกรับภาระอะไรมากกว่าผู้ชายนะครับ นิดหนึ่งตรงจุดนี้นะครับ ได้แก่ชื่ออะไรบ้าง กนกออนนะครับกรวิภา กฤตพร กิตยา จารุกร กรกมล จิราภา ชนะมนชโลธร ทิพภาณภัทร ณฤมล ปาริชาติ พิชชา ภคพร วนิดา สุการดา วิชุดา ปัทมาพร ปณิดา นิชากร ศิรดา ปาลิตาและณภัสสรนะครับ อันดับต่อไปนะครับชื่อของผู้หญิงที่บวกกันแล้วได้18 1บวก8นะครับเลข1พระอาทิตย์ ธาตุไฟเลข8ธาตุลมนะครับตก9นะครับเลขนี้จะซ่อนในเรื่องของ จะมีส่วนที่เติมออกมาจากเลขอื่นเล็กน้อยก็คือในส่วนของเคราะห์กรรมเก่าคือจะเป็นเลขของชื่อประเภทนี้เป็นเลขของเจ้ากรรมนายเวรเก่า บาปเคราะห์เก่าๆหรือว่าได้แฟนได้คู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่ามาทำร้ายเรานะประมาณนั้นนะครับที่จะเพิ่มเข้ามา ก็จะมีชื่ออะไรบ้างนะครับได้แก่กฤติยานะครับกาญจนา กุลธิดา จิตราบุญทริปภาวดี ปุญญภา มานีวรนุช วิรตา อภิชยา ชนธิดา ปภาวดีกนกนิภา สุธิดา โชสิตา อติยา อโนชา อรนุชสโรชา และทิพกรนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ชื่อที่ แปลงเป็นเลขศาสตร์ออกมาแล้ว บวกกันได้เท่ากับ19นะครับ เลข19เนี่ยมันจะมีกรณีพิเศษ นิดนึงก็คือว่า19เนี่ยด้วยความที่เลข1เนี่ย เป็นพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง แล้วบวกกันได้10นะครับ0แปลว่าไม่มี แล้วตำแหน่งเลข1อยู่ตำแหน่งของผู้หญิงเนี่ย ก็แสดงว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องเสียคนรักคือคนรักจะตายจากไปหรือเลิกจากกันก่อนวันควรโดยมากก็มักที่จะตายจากมากกว่านะเพราะถ้าเผื่อว่ามีชื่อเป็นเลข19ในเปอร์เซ็นต์โดยสถิติแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผู้ชายตายไปก่อนผู้หญิง นะครับแล้วก็มักจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความก้าวร้าวมีความเก่งเกินหน้าผู้ชาย นะครับเลข19นะครับชื่อที่ต้องห้ามได้แก่ชื่อ กนกพรนะครับจีรภา ชนทิชา ยานิน ทิตาภา ทิพรดานะครับ นภาพร พนิดา พิรมน มลิ มนฤดี ลิลดา วีรดา อินทุกา ดลพร สุทธิดา ภควดี พรณภา ละธิกา ชนิสา และพิชาภา อันดับต่อไปนะครับชื่อที่ บวกกันแล้วได้เลข20นะครับ เลข20นี้ก็แปลงออกมาก็จะเป็น2กับ0นะครับบวกกันก็จะกลายเป็น2นะครับ2 0แน่นอน0แปลว่าตายหรือว่าว่างเปล่าดาวมฤตยู เลข2หมายถึงผู้หญิงแน่นอนผู้หญิงนะครับ ก็แสดงว่าผู้หญิงเดียวดายจันโดดจันเดียวดายจันอยู่คนเดียวจันไม่มีดาวอะไรประมาณนั้นอารมณ์ก็จะประมาณนั้นนะครับส่วนมากก็20ก็จะมีปัญหาเรื่องของความรักไม่มีความสุขกับชีวิตคู่ประมาณนั้น นะครับได้แก่ชื่ออะไรบ้างนะครับ กมลชนก กันนิกา กัลยา ขวัญตา จิรภาแล้วก็จีราภา ชดาพร สรินทร ชุติมน ทันชนก ปวิตรา ปันธิกา ปานกมล ปิยดา พัชรดา ภัทรมน ลลิตา อารยา ทิพนาถ ประทิน ปานิสา วนิชา สสิภา ภัทรธิดา เกศสุดา สุวิภา กิติยา โสภิตา และวรสุดานะครับอันนี้คือชื่อต้องห้ามสำหรับผู้หญิงนะครับที่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักเนี่ยปัญหานี้จะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เราเริ่มเป็นแบบกำพร้าบิดามารดากำพร้าคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือถ้าเผื่อว่าแต่งงานช้าหรือว่าไม่ได้แต่งนะครับต้องเป็นม่ายก่อนวัยอันควรกินน้ำใต้ศอกคนอื่นเขาได้คนที่มีตำหนิคนที่มีคู่แล้วคนที่มีลูกแล้วเนี่ยเป็นสามีอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของความรักทั้งหมดเลยหรือว่าอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยมีความสุขประมาณนั้น นะครับอันนี้คือชื่อต้องห้ามนะครับที่ผมมานำเสนอเป็นตัวอย่าง นะครับมีชื่อดังนี้จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับก็ต้องมาดูอีกทีว่ามีชื่ออะไรบ้างแต่ว่านี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ผมนำมาเสนอเท่านั้นเองนะครับ
I'm like, hey, what's up?